สวัสดีค่ะ
ค่ะ เย้บิมนะคะ
ปุ้นนะคะ
เย้วันนี้เราต้องทำการ reaction อะไรว่าไปเลยวุ้น
วันนี้เราจะมาดู Hello Special Performance Video กัน
มาในธีมชุดนักเรียน
น้องคือไม่จบการศึกษากันสักที ตั้งแต่ I love you มา ยังไม่จบการศึกษา
ยังไม่อยากให้โตยัง
ไปดูกันว่าเทเชอร์การละครวันนี้จะเป็นอะไรยังไงกัน
โอเคค่ะก่อนจะไปดูคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย เปิดเรียน อุ้ยสวย
เสียงนักแสดงทั้งหลาย
Hello ดารารี
อุ๊ย
อุ้ย เป็นแบบบอล ห้องเรียน
งัดข้อ
คิดตก
โอ้ยใส่แว่นเหริอ
อาซาฮ อุ้ยมีความแบบไฟหรี่ลง เป็นน้องเนิร์ดในห้อง
เป็นแบบเด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เฮ้ย พี่โทษจ้า เออ
น่ะ
เออ ยังไง
พาไปปรับลุคเนี้ยเหรอ
เปลี่ยนลุค
อุ้ย
อุ้ย
โหมาก
เออ
น่ารักว่ะ
เออ เออ
สอนเต้นเหรอ
อะไรอ่ะ ยังไง ดูพี่นะหนู
เออ
เออ ตาเจอ
พี่คุณกับใจเล่นดีมาก
พี่หุ้นน่ารักอ่ะเอาแล้วเมิร์ก
เริ่มอุ้ยปรับลุกมาแล้วเหรอ
โอ้ย
โรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าชายของจริง
โอ้ มั่นใจมั่นใจ
น่ารักว่ะ
อะไรผัดดัดผมคือโหลมาก หล่อมากพี่จองอูม6
널 만난다면 불타도 좋아 난 기다렸어 원해 가슴 뛰는 럼 목숨 걸 수 있는 girl. One, two, three, four. You know what I'm waiting for.
Let's go
โอ้ยน่ารักว่ะ
โอ้ยอย่าตรงนี้ มันไม่ใช่เป็นคนในไทยลงอ่ะ มันหล่อนะรู้ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเน็กไท
อะไร
เน็กไท
ใคร
โดยยองบอกว่าวะ เน็กไทพันหน้า โอ้ยดูอ่ะโอ้อะไร ลงไปเต้นกับพื้นเลยอ่ะ
ใคร
ไอ้
เปลี่ยนลุคแล้วก็คือแบบปลดปล่อย
เป็นคนใหม่ เออ
เออ แต่สั่งของพี่ต้องขึ้นหลังใครเมื่อกี้
เอาอีกแล้ว
จองอูเหรอ
เราเชื่อพันน้องอ่ะ
จองอู
เจ้า ไม่อยากนิดเดียวไม่ต้องตัวนิดเดียวเลย เอ็นดูอ่ะ ฉีก เก็บแรงไว้ก่อน
น่ารักว่ะ
น่ารักมากมีความเป็นเรื่องเป็นราวมีความแบบมาเปลี่ยนลุคให้เธอ
เออ
จากเด็กเนื้อที่ใส่แว่น
ใส่แว่นแบบ
feel เด็กหน้าห้องสองคนนั้น
ดูเป็นเปลี่ยนลุคเปลี่ยนชุดถอดแว่นคือแบบหล่อเลย
ก็ท่ามกลางเด็กๆที่หล่อแสบขนาดนั้นมึงเราก็ต้องแบบปรับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา <laughs> ให้เป็นเหมือนเราอะไร feel นี
จริงอุ้ย้แต่หล่อทุกคนเลยอ่ะเหมือนเจ้าชายเหมือนโรงเรียนบริหารเป็นเด็กเจ้าชายเออ
มึงกูว้าวมาก เอ อ แบบนั้นเลยกูว้าวฉากที่แบบอยู่ๆแบบฟลุ๊ปกำลังจะเข้าจนฮุกแล้วแบบปิดไฟอ่ะกูก็แบบจะพูดอ้าวฮะอะไร
จบแล้วเธออ๋อ
มีความแบบ เปิดเรื่องว่าเปลี่ยนแล้วฉันเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
เดินเข้ามาแบบ slow motion แบบ
เป็นแบบไฟแบบหรี่ๆค่อยๆหรี่ให้สว่างขึ้นเอ้ยชอบ
ของจริง
เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่แบบสมจริงสมจังเทเชอร์การละคร <laughs> เก่งอ่ะ
นี่เทเชอร์การละคร
คือแบบดื้อมากหลังๆพอแบบเปลี่ยนมาเป็นอีกลุคอะอาซาฮิคือมั่วนะ
ใส่คือแบบ
เต้นแบบใส่เต็มอยู่นะ
ปลดปล่อย
ปลดปล่อยจริง
มันค้นพบตัวเองเออ
เพื่อนๆในห้องก็เหมือนกันคือแบบโอ้โหเต็มที่กันมากเป็น performance ที่น่ารักมากคอนเทนต์นี้
เต็มที่น่ารัก เอ็นดูมากโอเคโอ้ยแต่ตอนน้องพูดว่าพี่จองอูม6เรื่องได้ จองอูจะเรียนจบแล้วนี่หว่า
ใช่น้องจะสอบแล้วแต่ปีนี้เหมือนจะไม่
ทุกคน โอ้ยรู้สึกเหมือนเพิ่งแบบเราเพิ่งตัวแค่เนี้ย แบบโอ้ยม.6แล้วเหรอเนี่ยเติบโตเร็วมากจริงโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เติบโตเร็วมาก
subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปเนาะ ไว้สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย